โยมเจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ชมกันอยู่ ตอนนี้อาตมาอยู่ที่นาผูกเปลนะโยมผูกเปลหลวงปู่ทวดแหละ บรรยากาศวันนี้ที่จะสวดมนต์ข้ามคืนกันวันนี้พุทธาภิเษกในวันนี้หุงน้ำมันหุงข้าวเหนียวแดง กวนยากันในวันนี้เลยนะญาติโยมก็กำลัง ทยอยมานะทยอยมากันทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวนะ แล้วก็ วันนี้นะก็มีญาติโยมมาหาอาตมาหลายคณะวันก่อนก็มาจากมาเล วันก่อนนี่ก็มาจากสุไหงโกลกถ้าหลวงพ่ออยู่ที่ไหนเนี่ยเอาเหอะโยมไปกันไปหากันนะ ไปหากันเต็มหมดนะบางวันเป็นพันนะหนูเป็นพันคนนะไปกันนะอันนี้เขาตามจุดหลวงพ่อไม่เจอไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนกันแน่ว่างั้น เพราะฉะนั้นนะโยมนะวันนี้มาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่
บ้านเกิดหลวงปู่ทวด
บ้านเกิดหลวงปู่ทวดเลยที่หลวงปู่ทวดได้ลูกแก้วที่นี่เลยแล้วอาตมาก็กะจะมาสร้าง โรงพยาบาลที่นี่แล้วก็ มาสร้าง โรงเรียนที่นี่โรงเรียนสมุนไพร เพราะหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของมหาเถรคันช่อง แล้วท่านก็สื่อตำรามา จนถึงหลวงพ่อสมัยหลังๆไม่ได้ใช่ไหมล่ะหลวงพ่อเดิมหลวงปู่สุขที่เรียกว่าเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรก็ได้ตำรับยานี้แหละมาเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็จะทำตรงนี้ให้เป็นวิทยาลัยมหาลัยถ้าหนูจะมาเรียนมาเลยนะเอาจริงๆนะ
ครับ
เรียนจบแล้วรักษาได้ด้วยเรียนไม่นานประมาณ6 เดือนหนูนะ6 เดือนเป็นหมอได้เลย เป็นหมอรักษามะเร็งได้เลยเป็นหมอรักษาโรคต่างๆได้เลย โดยสุพัฒน์สมุนไพรเนี่ยคุยกับท่านประเสริฐไปเมื่อตะกี้เนี่ยบอกว่าได้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวให้ ลูกหลานของเรามาเรียนนะจะได้ไปเป็นหมอรักษาโรคภัยไข้เจ็บเนาะกระจายไปทั่วประเทศและกระจายไปทั่วจังหวัดเดี๋ยวเผลอจังหวัดตรังเนี่ยก็ไปสร้างแถวบ้านหนูนั่นแหละเป็นโรงพยาบาลเอาจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นทุกจังหวัดจะต้องสร้าง เพราะมีประโยชน์มาก โยมวันนี้ก็เนี่ยมารับสมุนไพรนี่มาจากอำเภอกันตรังจังหวัดตรังซึ่ง นั่นแหละไอ้ตรงนั้นประมาณกี่กิโลหนูมาที่เนี่ย
ร้อย เดินทางชั่วโมงครึ่งอะครับ
โอ้ไม่ไกล
ประมาณ 120 กิโล
2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นประมาณ 130
ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็หลวงพ่อเคยไปอยู่ที่ อำเภอกันตังจังหวัดตรังนี่แหละแล้วแต่ไอ้ที่ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมถ้ำผึ้งหลวงมหานพพลกนพพรอยู่ที่นั่น หลวงพ่อเคยไปนั่งสมาธิวัดอยู่ในป่านะเป็นเขานะเขาถ้ำผึ้ง
อืม อืมครับ อ๋อ เคย
ถ้ำผึ้งนะ ตอนนี้เห็นพระมาวันก่อนบอกก็ยังอยู่นะว่างั้นเป็น20 กว่าปีแล้วหนู30 ปีแล้วหลวงพ่อไปมา <laughs> นานแล้วยังว่าจะไปกราบท่านอยู่ว่าไม่ไกลอย่างนี้เดี๋ยวไปหาท่านวันหลังก่อน หนูก็อยู่แถวนั้นเดี๋ยวจดเบอร์โทรไว้ได้พาไปถ้ำผึ้งซะหน่อย
ครับ
นะหนูนะ อันนี้ก็มาเอายาโยมนะเอายา เดี๋ยวนี้โรคมะเร็งนี่เกิดขึ้นมากมายหลวงพ่อก็จะมาอยู่ที่นี่อาจจะถึงวันที่15นะก็ต้องไปบวชพระอีกนะ15 16ก็ต้องไปบวชพระอีกเหมือนกันที่เพชรบูรณ์เพราะฉะนั้นถ้ามาไม่เจอสมมติว่ามาไม่เจอหลวงพ่อนะนี่เลยอาจจะมาเอาน้ำมนต์อาจจะมาเอาเหรียญหลวงปู่ทวดมาเอานะหนูนะเสกอย่างสุดยอดเลยล่ะนะเสกที่เนี่ยวันเสาร์ห้ามหาสงกรานต์เนี่ย แจกก็เด็กทำแจกนะแจกเหรียญสวยมากนะเด็กๆจะได้คล้องพระกันนะทำแจกคนทั้งประเทศด้วยนะ ทุกคนหนูก็ต้องได้นะเอาจริงๆแล้วรันเบอร์ไว้ด้วยลุ้นว่าเราจะได้เบอร์ไหนเอาจริงๆนะจะได้รู้ข้างหน้าเป็นหลวงปู่ทวดข้างอีกข้างหนึ่งเป็นพระเจ้าอยู่หัวทรงผนวดนะขอบารมีท่านให้คนไทยรักกัน รักในหลวงรักหลวงปู่ทวดใช่ไหมล่ะ เป็นเหรียญเรียกว่าน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามฮินดูซิกเราแจกหมดนะเพราะว่า ทุกศาสนานี่รักหลวงปู่ทวดทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ประสานใจกันที่นี่แหละ แล้วก็อยากได้หลวงปู่ทวดมาเอาอยากได้น้ำมนต์มา น้ำมนต์นี่นะหนูหลวงพ่อเอามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยน้ำมนต์จากที่ต่างๆเนี่ยเอามารวมกันไว้เนี่ยนะแล้วก็น้ำมนต์จากเพชรบูรณ์น้ำมนต์จากวัดพระแก้วบรมมหาราชวังน้ำมนต์จาก วัดพระโคน้ำมนต์จากวัดช้างให้น้ำมนต์จากที่หลวงปู่ไปมรณภาพที่มาเล น้ำมนต์จาก
ที่อุปสมบทกับวัดท่าแพ
วัดท่าแพ อันนี้หนูเนี่ยเอามารวมกันหมดเลยเนี่ยแล้วก็จะมาทำพิธีพุทธาภิเษกพรุ่งนี้ที่วัดพระโคนะวันเสาร์ห้า วันเสาร์ห้าและสงกรานต์ด้วย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นอยากได้น้ำสงกรานต์ไปลดกันปัดข้อปัดโศกปัดโรคปัดภัยมาเอาเลยนะ แล้วก็วันนี้มาหลวงพ่อก็เลยบอกว่าไอ้โรคมะเร็งลำไส้เนี่ยหลวงพ่อรักษามาสมศักดิ์ที่พามาน่ะเอาหนูไปถามสิก็เป็นมะเร็งแล้วนี้เขาไปตรวจแล้วไม่เจอเลยไม่เจอละ วันก่อนก็อย่างนี้เหมือนกันหนูโยมมาบอก หลวงพ่อไปตรวจมันแล้วไม่เจอว่างั้น ถามไปถามมาไม่ได้ไม่เจอโรคนะไม่เจอหมอหมอไม่มาทำงานว่า <laughs> เราก็นึกว่าไม่เจอมะเร็งแล้วไม่เจอหมอว่างั้นเอาวันหลังไปตรวจใหม่ว่างั้นนะ อาจารย์นั้นสบายใจได้ลูกขอให้กินยาได้ก็แล้วกันไม่ตายนะถ้ากินยามะเร็งก็บอกว่าหนูเข้าไปดูในสัตว์ไอ้สุพัฒน์สมุนไพรอ่ะหนูนะมันจะมีเพจของหลวงพ่อเนี่ยคนหายแล้วฝากเบอร์โทรไว้คนหายก็ฝากเบอร์โทรไว้เนี่ยหนูโทรไปถามได้เลยเป็นร้อยเป็นพันคนโรคมะเร็งเนี่ยนะอาจจนหมอเถียงหลวงพ่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้อ้าวถ้าอยากรู้ว่าหายไม่หายไปดูในเพจสิอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าวโอเคนะลูกนะวันนี้มานี่มาจากตรังกันนะเห็นมาอีกทีมนึงมาจากไหนก็ไม่รู้เห็นบอกกำลังมากันนะตรงนี้แหละจะเป็นศูนย์รักษาโรคเนี่ยท่าน พระอาจารย์นี่ท่านก็จะดูแลนะต่อไปนี่จะมีหมอมาประจำอยู่ที่นี่อาจจะเป็นร้อยๆแหละลูกหลานอยากจะเรียนสมุนไพรมานะอ้าวจริงๆหลวงพ่อจะถ่ายทอดให้หมดละนะสมุนไพรหลวงปู่จะได้ไม่หมดไปจากประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะ ถ้าหลวงพ่อได้ไว้คนเดียวหลวงพ่อตายขึ้นมาก็หายไปหมดเลยของดีๆต้องอยู่กับประเทศชาติของเราเนาะเอาโอเคลูกนะแล้วหลวงพ่อจะจดเบอร์โทรให้หนูโทรไปเลยบ้านหลวงพ่อเองแหละนะ
ครับ
อาจากนั้นเนี่ยอันนั้นเลยแล้วถ้าหากว่าพระป่วยนี่บอกโทรไปเลยรักษาฟรีพระเณรแม่ชีนี่รักษาฟรีโต๊ะอิหม่ามนี่รักษาฟรีนะเอาโอเคให้มีความสุขให้มีความสุข
ครับ
ด้วยกันทุกท่านทุกคนแล้วก็โยมนะถ้าวันที่อาตมากลับไปก็นี่เลยท่านก็จะดูแลเรื่องน้ำมนต์ดูแลเรื่องวัตถุมงคลดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องการก่อสร้างตรงนี้หลวงพ่อจะทำเป็นมหาวิทยาลัย แล้วก็ทำเป็นวิทยาลัยสอนตรงนี้นะโยมที่หลวงปู่ทวดท่านได้แก้วหนูออกไปหนูไปไหว้ด้วยนะ มีเปลหลวงปู่นอนงูเอาแก้วมาให้ใต้บาดาลลงไปก็เป็นที่อยู่ของพญางูหรือพญานาคเพราะฉะนั้นเราก็จะขอน้ำจากข้างล่างแหละสูบขึ้นมาแล้วก็มาทำน้ำมนต์ในวันนี้ แล้วก็ไปประพรมบ้านโน่นนะ โอเคจ้าจ้าจ้า
ขอให้
จ้าโชคดีจ้า